เอาว่ะคู่ในตำนานนะครับเหมือนใน The Movie เลยนะท่านผู้ชมนะคิซารุปะทะกับแชงคูสโนตึงนะคนดูนะนี่เป็นไงล่ะอันนี้พี่กำลังอยู่ในเกม One Piece Fighting Path นะครับไปโหลดมาเล่นได้เด้อลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะเป็นเกมมือถือนะครับสนุก สนุกจัดๆเลยแหละไปเซิร์ฟจีนนะคนดูโอ้โอ้โอ้ เนี่ย skill skill ชอบเวอร์สงสัยผมต้องเอาตัวเสือเป็นอันนี้นะ เป็นปู่หนวดขาว ฟันซะหน่อยนี่เลย ฮาคีตัดผ่านโคตรหล่อโคตรตึงบอกเลย นี่เป็นไงล่ะตาย combo ทีเดียวตุยเย่ เย้ เชง นี่ โอ้ เอาว่ะเอาว่ะตึงจัดตึงจัด อุ้ย อุ้ย หลบก่อนหลบก่อน สวยติด combo ไหมติด combo แล้วติด combo แล้ว นี่เด้นี่เด้ นี่เด้ เอาว่ะเอาว่ะ หลบได้ครับสวยสับไปก่อน ว้า โดนชอบโดนตัด combo ตัด combo แป๊บ นี่เลย นี่เลย ตายติด combo แล้วคนดู สวย สวย โคตรหล่อโคตรตรึง เอาว่าเอาว่าตรึงปีอะนี่แชงคูเราโคตรตึงนะเกมนี้ครับมันจะเป็นเกมแนวอ่า อะไรนะ action อาร์ พี จี นะท่านผู้ชมนะเออนะครับเป็นแนวแบบว่าวันพีซเลยนะฮะแล้วก็เล่นแบบเนื้อเรื่องได้หรือว่า พี วี พี แบบนี้ก็ได้นี่แล้วแต่ พี วี พี มันจะเป็นออนไลน์นะคนดูนะนี่เดี๋ยวผมจะไปเล่นแนวเรื่องให้ดูตอนนี้ผมเล่นถึงอาราบัสตานะครับมาคนดูไปเล่นกันเลยโคตรหล่อโคตรตรึงเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวไม่ทันแล้ว นี่เดี๋ยวมาสุ่มกาชาสักหน่อยนะนี่ผมว่า อยากเล่นในตัวนี้ว่ะบราวแมนนี่นี่ลูฟี่ร่างบราวแมนนะครับ กดยังไงฮะเอ่อ quest ไหมมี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 ให้ทำไหมนี่อ๋อรับ quest ตรงนี้เอ้ยรับรับกุญแจตรงนี้นะครับ มาสุ่มสักหน่อยเย้โอ้ยเงินหมื่นหนึ่งปะโถเอ้ย แอร์ซื้อนี่ได้มาแล้วหนึ่งตัว เราจะเล่นยังไงนี่จะเล่นจะเล่นตัวมันยังไงวะผมจำไม่ได้วะ เดี๋ยวดูก่อนนี้แป๊บนึง นี่ตะกร้าอันนี้ร้านซื้ออันนี้ซื้อขายซื้อของ เออนี่นี่นี่มา ไปลองเล่นดูก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวบราวแมนนะคุณดูนะโคตรหล่อ ลูฟี่ร่างบราวแมนแต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ว่ะ นี่นี่ skill แรก skill สองเว้ย skill สองโคตรสุดอะนี่เป็นไงน่ะลอยไปแล้วก็กดตีนะคนดูโคตรหล่อกด skill สองไปปุ๊บโหลดโหลดตีแบม skill ได้ด้วยนี่เป็นไงล่ะอุ้ย นี่เป็นไงล่ะฟึบ แบมเว้ย ลอยตัวแล้วก็ตีคนดู โคตรหล่อนี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไง skill ไต่กำปั้นกำปั้นสวย เอาว่ะเอาว่ะกระแทกกระทุ้ง บาซูกา อืมยิงนี่ครับ แต่มันเคลื่อนที่ช้าไปหน่อยไหมคนดูนะ นี่เลยครับ นี่เลยครับ โอ้ย อะไรเราอะไรเราอะไรเราโหย สวยสวย อันตีมาแล้ว นี่เป็นไงล่ะตาย เอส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 เฮ้ย โคตรึงบราวแมนนูตรึงนี่เป็นไงล่ะตรุยเย่ฮะ โคตรรอโคตรรอ นี่ ไอตัวมาลองเล่นนะครับคนดูนะได้มาผลยี่สิบอัน <coughs> เอาว่ะเอาว่ะเดี๋ยวไปเล่นในส่วนของหมวดเรื่องก่อนนะฮะ เนี่ยสุ่มไปแล้วนะหมวดเรื่องนี่ไปกดไปครับตอกแตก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  โคตรหล่อโคตรตรึง เฮ้ยไอตัวนี้มันสุ่มถึงวันไหนวะคนดูผมไม่ได้ดูเลยนะ
美しい。
หรือว่ามีมาเรื่อยๆวะ ไปไป ลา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 มาว่า เชด ตัวนี้โหดอยู่เหมือนกันนะนี่ดูจากทรงนี่ มาเราเตรียมตัวนะครับเอาตัวเข้าใหม่ก่อนแต่ผมสลับแชงออกก่อน สลับเป็นคาเวนดิสไหม คาเวนดิสละกันแล้วตัวนี้เป็นเป็นแชงนะนี่ ไม่ไม่ใช่ตัวนี้เป็น ร่างบราวแมนนะครับคนดูไปลุย โคตรหล่อ วู้ฮู้ ถึงจะจัดเลยคนดู มา ไปฮะ นี่เดบาวแมนลูฟี่ สวยบาซูก้านูตรึง ไปก่อนฮะ นี่ skill หน่อยสวย S S S มาดิมาดิ ต่อยกำปั้นกำปั้นนี่นี่นี่เป็นไงใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบเอาดิเอาดิ โคตรล่อโคตรล่อ ต่อยต่อย ตอนนี้เราเล่นอยู่ในส่วนของด่านอาราบัสต้านะคุณดูนะ ถ้าแนวเนื้อเรื่องมันสามารถที่จะเล่นตัวละครอะไรพวกนี้ได้อยู่ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เงี้ยแอสเอ้ยโคตรหล่อเวลากด skill สองอะคุณดูลอยไปอย่างเงี้ยเราเรากดอันตัวมันตีได้นะมันจะเป็นแบบมันจะโหดขึ้น หรือว่ากดตีมันจะเป็นการแบบว่าใช้ใช้พลังหมัดนะครับ นี่เครื่องฮาคิด้วย โคตรตึงโคตรตึงตรุยเย่ไปเลยครับน้อง เย่เปิดการ์ดได้เรื่อยๆเลยว่ะตอนนี้ ถึงจะจัด ลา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  easy ไป ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะเราเราจะไปเล่นออนไลน์กันนะฮะท่านผู้ชมเล่นออนไลน์สักหน่อยไต่แรงดีไหมอันนี้สองสองนี่หว่าวิไต่แรงดีกว่าคนดูหนึ่งหนึ่งตึงๆละกัน น้องๆ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะแบนก่อนนะมันให้แบนตัว อืมตัวไหนดี คาเวนดิชแม่คาเวนดิชแม่งโกงโพด ไปลุย โคตรตึง โคตรหล่อโคตรหล่อ ไปไปเฮ้ยเจอคนไหมนี่รอบนี้ ปูแรลลี่ปูแรลลี่เฮ้ยคนนะนี่คนดู เฮ้ยเฮ้ยเจอคนรอบนี้โอ้โหปิงร้อยยี่นี่ใช่เลยคน เอาว่ะเอาว่ะอืมเอออืม ปูปูเฮ้ยเอาทำไมไม่ดาววะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยทำไมตัวไม่ลอยนะโอ้โหโดนผมจัดเข้าไปเมื่อกี้นี่ คือคือคือแม่งจกกระเป๋ากระทืบด้วยถึงจัดจัดเลยนะลุง นี่เด้โดนบอกเลย อะไรอะไรลุง แม่งตัดผ่านซะด้วยนะ นี่ดิ โอ้ยโอ้โห อะไรอะไรลุง สวย สวย เอาไปกิน นี่เอาไปกินลุง ตายมึงตายบอกเลยก็สูสีอยู่ นี่ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมถีบสวนโอ้ตายแล้วแม่ง <laughs> วืดทีเดียวคนดู เละเลย อ้าวลูกศิษย์กาจารย์สู้กันนี่ดิสตรอมปีด เอาว่ะเอาว่ะอย่านะลุงนะ เอาอีกแล้ว ทำไมมันโดนมะ เออ อืม นี่ดิ นี่ดิบาซูก้า ลุงแม่งยังเหลือ skill อีกเหรอวะ โอ้ย นี่เดเรียบร้อย จัดการมันก่อนมาดูเดี๋ยวมันเกรียน เหลี่ยมอยู่นะเหลี่ยมอยู่นะเราอะ โอ้ย โซโลฟันนี่เออ โอ้ยโอ้ย กูละท่อดิเออเออเออเอาตายตาย มันเกินไปนะหัวหน้า ไป เอาดินี่เป็นไงล่ะคูซันโอ้มันเล่นคูซันผิวมากเลยนะเนี่ย เออเออ ไม่ได้คุยไม่ได้คุย เอ้ย นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยทำไมมันหลบดีจังวะ มึงเดาเอาเหรอ เฮ้ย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  แม่งจุกดิจิตอลโอ้โหแข็งเลย หือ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  พี่หัวแท้หัวหน้าผมไม่ได้เล่นเลยนะนี่ผมไม่ได้เล่นเลย <laughs> โอ้ตายตายกูตายเออเออ อ่า วัดไตรฮิก เอาเถอะชนะไปเถอะ <laughs> พี่ชนะไปเถอะพี่จะเล่นขนาดนี้นะ ผมไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ลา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  ไปลุย อ่าอีกสักรอบนึงแล้วกันเมื่อกี้แรงเราตกเลยไหมนี่คนดู อุ้ย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย เอาตัวไหนดีผมแบนก่อนเลย แบนคาเวนดิสไหม นี่แบนคาเวนดิสก่อน แชงโนตรึงลุยเลยเด็ครับ Very good มา ฟ้าจุกหลบ นี่เด เอาเลยเด สวยสวยสวย skill หน่อยสวยสับไปก่อนสับไปก่อนโคตรล่อโคตรตรึง ฟันอย่างเดียวก็โหดแล้ว นี่เดผ่า ผ่าผ่าติดได้สวย skill ไปก่อน นี่นี่เป็นไงล่ะ หลบก่อนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวย skill นี่เป็นไงล่ะสับสับ โคตรล่อโคตรตรึงเอาอีกสักรอบเอาอีกรอบตาย โคตรีโคตรี ถึงจะจัดมาลุย นี่ skill ก่อนครับ สับเลยมิสเตอร์ทรี โอ้ย สวนนะสวนนะมิสเตอร์ที นี่เดี๋ยวผ่าเลยเดี๋ยวครับ ไม่มีใครผ่าพี่ผ่าให้น้อง ตายตาย มาวะมาวะ โอ้ นี่เด สับสับสวย สวยสับสับ โคตรโหดอ่ะคนดูถ้าเล่นดีๆนะเป็นอ่ะโหดโหดจัดเลยอ่ะแชง นี่นี่นี่ แอร์เซย เอาดิเอาดิเอาดิติดโอ้โหตาย เฮ้ยเรา combo ชุดเดียวเลยนะนี่คนดูไม่ชุดเดียวสองชุด อืม สวย โอ้ โอ้ลุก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  นี่นี่เอาดิสับสับสับต่อสับต่อสับต่อสับรอคอมสับรอ skill cooldown นะคุณดูนะ นี่โอ้ยโอ้โหวืด สวย นี่เลยครับ โหยาวบอกเลยยาว ยาวบอกเลยยาว จุกดีๆก่อน นี่เลยครับเปิดก่อนเลย เชดโคตรหล่อโคตรตรึงโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะเออลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า